รัฐวัฒน์จัดให้
โอเคค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีครับพี่โต้งค่ะน้องใหม่
นี่เพชรโอเคค่ะ
งั้นเริ่มเริ่มที่พี่โต้งก่อนแล้วกัน
ได้เลยครับ
โปรเจกต์
มาทางโปรเจกต์นี้อีกแล้ว พี พีอีกแล้ว
ครับ
Inherit ยังไงครับพี่โต้งทำไมถึงหยิบโปรเจกต์นี้มาทำ
จริงๆเหมือนโตมากับเรื่องนี้เหมือนกันนะครับ
อืม
แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนคนไทยรู้จักเรื่องนี้เยอะมาก
ค่ะ
ฮะ
แล้วก็ถูกทำเป็นละครหลายเวอร์ชันมาก แต่ยังไม่เคยมีใครทำเป็นภาพยนตร์มาก่อนเลย
ใช่ ครับ
แล้วก็พอช่วงโควิดเนี่ยฮะผมได้กลับไปอ่านนิยายครับ
อืม
แล้วก็รู้สึกว่ามี element ที่แบบโอ้โหมัน มันล้ำเยอะมากเลย แล้วก็ถ้าเราตีความใหม่ทำเป็นแบบเหมือน world cinema เลยอะ
อืม
มันมีความอินเตอร์เยอะมาก แล้วก็มันเหมือนท้าทายดี ถ้าเราจะตีความให้มันให้มันแบบแปลกใหม่ไปเลย
อืม
แล้วตอนนั้นเราก็นึกเลยว่าใครจะมาเล่นเป็นยายวรนาถแล้วนึกภาพน้องใหม่เนี่ยสวมไปเนี่ยเรารู้สึกแบบตื่นเต้นมากๆเลยก็คุยกับเต๋อครับเต๋อฉันทวิชช์เนี่ยคุยกันเองนี่แหละ
อ่าฮะคุณกันเอง
<laughs> แล้วก็รู้สึกว่า ตื่นเต้นแล้วก็เริ่มคิดตั้งแต่ตอนช่วงโควิดเลย
อ่าคือตอนนั้นภาพน้องใหม่ลอยมาเลยสำหรับภาพการเป็นคุณยายวรนาถ
แล้วพี่เต๋ออยู่ข้างๆเขาก็
ไหนมา
อยู่อย่างนี้ไง
อ๋อ
พลายกระซิบพลาย
พาย
เอ
กระซิบ
กระซิบมันจะลอยมามันก็ลอยมาแล้วมันก็มีกระซิบกระ
อ
ไม่
เต๋อก็นั่งข้างๆพี่โตพี่โต้งเลย
จริงๆเริ่มเริ่มมาจากผมนี่แหละ
เออ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
พี่ พี่โต้งทีนี้พอมันเป็นภาพยนตร์น่ะวิธีการเล่าเรื่องมันจะเป็นยังไงอะเพราะละครมันมีเยอะตอนใช่ไหมฮะเอา detail เออเพราะ
ใช่ใช่ใช่
detail เรื่องนี้มันเยอะ
จริงๆ แตกต่างใหม่หมดเลยผมผมเอาจริงๆผมไม่ได้กลับไปดูใหม่นะฮะ
อืม อืม
คือมันเป็นความทรงจำว่าแบบเฮ้ยเราเราชอบอะไรมัน แล้วก็เอาชอบอะไรในนิยายมากกว่า แล้วก็ดึงแค่บาง element ขึ้นมา แล้วก็ล้างใหม่หมดเลยครับตีความ
อยากรู้ว่าเวอร์ชันนี้มันจะแบบ คุณเยาวรัตน์จะเหี้ยมจะโหดจะแบบสะพรึงแค่ไหนพี่พี่โต้งที่ดีไซน์ออกมา
ครับ ก็ ใช้คำว่า เปรี้ยวมากครับเปรี้ยวมาก
เอาเปรี้ยวม
เปรี้ยวอ๋อเปรี้ย
เปรี้
า
ว
ยวมากเปรี้ยวมากจะเป็นตีจะเป็นคุณคุณยายวรนาถในปี
กโอเค
สองศูนย์สองหก
เออ
อ๋อล้ำหน้าไปอีก
จะไม่เคยเห็นคุณยายวรนาถแบบนี้มาก่อนเลย
แล้วลุคลุคที่ปล่อยภาพภาพนี้ออกมาภาพนั้นอันนั้นจะอยู่ในอยู่ในหนังด้วยไหมคะ
อ่า
อันนี้ต้องไปลุ้นกันนะฮ
โอ้
อ่า
<laughs> ะ ต้องไปลุ้นกัน
เพราะเพราะลุคนั้นคือแบบว่า เป็นแบบอะไรที่ fierce ที่แบบ
อืมใช่เพราะว่า
โอ้มีมี
แฟชั่น
พี่เต๋อพี่โต้งเขาเลือก
มีอันนั้นแค่จุดเริ่มต้นนะครับยังยังแค่น้ำจิ้มเบาๆเองครับ
อ่า
อ่าฮะ
ค่ะ
แสดงว่ามันอาจจะมีการตีความใหม่ของคุณยายวรนาถปะคะพี่โตงที่มันอาจจะไม่เหมือนที่เราเคยดูหรือเปล่าพี่โตง
อันนั้นเป็นเป็นเป็นความตั้งใจเลยครับ
อ
อืม
ความตั้งใจ
ืม
ความน่ากลัวมันจะยังเป็นยังไงครับพี่โต้งมันจะเป็นล้ำยุคหรือยังไง
คือมันเป็นเป็นรสชาติแบบมีความ horror มีความ action ด้วยครับ
อ่า
แล้วก็มีความ
อ๋อ
thriller แล้วก็มีความตลกร้ายด้วย
โอ้โห
อ้าวมีตลกร้ายด้วย
คือมันจะเป็นจิกกัดเออ
เอาจริงๆทุกคนอ่ะ อยากรู้ว่ามันเป็นยังไงแล้วพยายามตะล่อมพี่โต้ง
เออมันเป็นยังไง
จริงๆเพราะว่า
<laughs> เฮ้ยบอกเยอะไม่ได้
เออ
เออ
หนูรู้แหละว่าทุกคน expect ว่าแบบตั้งแต่พี่ชมัยพร
พี่ใช่ไหมพี่
อ๋อ
ใช่
พี่นก
เหมียว
พี่
พร
สิน
เหมียว
พี่เมีย
ใจ
พี่นกพี่
อะไรเขา
คือทุกคน
เบน
เบนอีก
จะจะ
เออ
เออ
ทุกคนจะเป็น
เออ
iconic แต่ละยุค่เนาะใครเกิด
ใช
อ่า
อะสมมติรุ่นใหม่เนี่ยรุ่นพี่นก
อ่
อ่า
ใช่ไหมคะแต่อย่างแบบใครก็จะแล้วแต่
า
อ่า
แล้วพอมายุคนี้ทุกคนก็จะคิดว่าเอ๊ะมันจะเหมือนกันไหมซึ่ง
อ่า
หนูเชื่อเลยร้อยเปอร์เซ็นต์พี่โต้งไม่มีทาง
ไม่เหมือน
อื
ทำให้เหมือน
เอ
ใช่
อ
แล้วก็ทำทำให้ตีความแบบใหม่
งั้น อ่างั้น
ตีความแบบใหม่
พยายามจะล้างภาพจำเก่าๆไปเลยพี่ต้อง
ใช่ครับมันเหมือน เราเราคารวะทุกเวอร์ชันอยู่แล้ว
ใช่ใช่
แล้วเราก็รู้สึกว่าเรามีอยากสร้างภาพของเราเอง
อ่า
เราอยากให้มันเป็นยังไงเราอยากให้มีความตื่นเต้นในแบบของเรา
อ่า
อ่า
มากกว่า
ทีนี้ความหนักใจต้องมาอยู่ที่น้องใหม่เปล่าคะ
น้องใหม่เป็นคุณยายแต่ใหม่หนักใจเพราะว่าทุกเวอร์ชั่นจะมารวมในเรื่องนี้อะค่ะ
อ่
ใช่ไงเป็น
อันนี้คือที่ที่ใหม่หนักใจที่สุดตอนที่พี่พี่โต้งบอกว่าโอเค
า อ่า
รวมคุณยาย
เดี๋ยวพี่นกจะมานะใหม่ก็แบบ
เออ
กรี๊ดว่าพี่นก
หนึ่ง
<laughs>
จะมาแล้วใหม่เป็นคุณ
มา
เออ
ยายแล้วใหม่แบบพี่นก
เออ
จะมาเป็นอะไรในเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เดี๋ยวพี่
อ่า
พี่เหมียวใช่ไหม
พี่เหมียว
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 ก็มา
ชมัย
ใช่ไหม
ด้วยซึ่ง
พร
พร
ใหม่ก็ยังไม่เคยร่วมงานก็
พี่เบนซ์อีกต่างหาก
พี่เบนด้วยก็
ใช่มาครบเลย
เออมาครบ
คือครบ แต่แต่ละคนจะมาอยู่ใน part ไหนของเวอร์ชันนี้
นี้อ่า
ค่ะก็เลยแบบแต่ใหม่มั่นใจว่า ถ้าพี่โต้งจับเรื่องนี้มาทำอะค่ะเป็นกำไรของคนดูแน่ๆที่จะได้เห็นอะไรที่มันแตกต่างแล้วก็ ใหม่เห็นการทำงานเบื้องหลังแล้วว่าใหม่รู้สึกว่าเขาคิดมาค่อนข้างแบบว่าน่าดู
เออ
อ่
มากๆค่ะ
อย่างน้องใหม่เองจะเตรียมตัวยังไงฮะ
า
โอ้ยใหม่ไม่ต้องเตรียมตัวอะไรมากเลยเพราะ
เออจริงเหรอ
เออ
พี่โต้งบอกหน้าใหม่ลอยมา
หนึ่งหนึ่ง
ล้อเล่นค่ะพี่โต้งหนูจะตั้งใจทำงานมากๆเพราะว่าแบบ
เออ
เออ
การกลับมาร่วมงานกับพี่โต้งอะค่ะมันเป็นเหมือน มันเป็นเหมือนกิฟต์แบบของขวัญในชีวิตของนักแสดงคนหนึ่งอะใหม่เชื่อว่ามีนักแสดงอีกหลายท่านในประเทศไทย
อืม
อยากเล่น
อยากทำงาน
อยากเล่นเออ
อยากทำงานกับพี่โต้งอยู่แล้วแล้ว ขอโทษจริงๆใหม่ได้โอกาสนั้น
เอ
โอ้โห
โอ้ยขอบคุณ
อ
ไม่
อันนี้คือเป็น
ทำไมต้องขิงคะ
เอออันนี้ขิง อันนี้ขิง
โอ
ขอบคุณ
ขิงเพื่
้
มากขอบคุณ
อใครนะ
เอาไม่แต่ว่าเดี๋ยวเรื่องต่อไปก็จะเป็นน้องๆหรือคนใหม่พี่โต้งก็ต้องเลือก
มาก
เออ
คนใหม่มาอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่า
เออ
moment นี้ใหม่ขอได้ซึมซับการทำงานของแบบ
อืม
ระดับเทพของพี่โต้ง
โอ
เอ้
ย
ออ่ะอีก
อ่า
โอยโอยโอย
เรื่องหนึ่ง
โอ้ยสุดๆอะพี่ต้องเลี้ยงข้าวหนูแล้ว
อีกเรื่องหนึ่งที่มันมันไม่พูดถึงไม่ไม่ถามถึงไม่ได้คือการคายตะขาบ
ค่ะเออวิธีการอ่ะ
มันจะเป็น
วิธีการ
เออ
เวอร์มันจะเป็นแบบเวอร์ชันไหน
หนูไม่รู้เลยอันนี้ต้องถามพี่โต้งต้องถามพี่โต้งว่ายังไง
เออจะทำยังไงฮะ
มันจะคายยังไงดี
เออ
อันนี้ไม่บอกต้องไป
พี่โต้ง
อ่
ลุ้น
โอ้ว่า
า
กว่าจะฉายอีกสักพักเลยฮะต้องไปลุ้นต้องไปลุ้น
แรงมาก
แต่ไม่ใช้ตะขาบจริงใช่ไหมคะ
เออ
เออ
กลัวเหรอคะ
เออ
ก็พี่โต้งเขาชอบ
ช่วย เอาของจริงเหรอ
ใช่
เอาค่ะ
เพราะว่าพี่เต๋อโดนปั๊ม
อ่ะ
ปลาหมึกแล้ว
ปลาหมึก
ถ้าตะขาบมันออกในออกจากปากไม่น่าได้นะ
เออแต่มันอาจจะไม่ได้เหมือนวิธีที่เราเคยเห็นมาหรือเปล่าพี่โต้ง
แต่ว่าเด็กเจนนี้ไม่ค่อยได้รู้จักกัน
ใช่ใช่
คายตะขาบ
ใครตะขาบ
อ่า
เดี๋ยวจะทำให้ดู
คายแบบใหม่เออ
ขายให้ดู
ใช่แล้วเดี๋ยวจะแนะนำคำนี้ให้กับน้องๆ New Generation ค่ะแล้วก็
เอ อ
ชวนน้องๆพาคุณแม่คุณปู่คุณย่าต่างคุณยายมาดูได้
โอ้โหแล้วเผลอ
คุณปู่
โยนโยน
ถ่ายมือมานี่
คุณย่าคุณตาคุณ
ไปทางโน้นโยนไปทางโน้น
เลย
ยาย
โยนไปทางโน้นค่ะ
โอ้โห
เพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ใหม่เชื่อว่าคุณยายที่บ้านก็น่าจะอยากดูอะค่ะ
ใช่
เออ
ก็มาดูกันได้ทุกทุกคนแล้วก็แผนของเรื่องนี้ก็คือแน่นอนว่าหนังไทยเราเราก็อยากให้
ติดตามเหรอ
ไปโกอินเตอร์นะพี่โต้ง
ใช่ใช่
อืม
ค่ะ
เอางั้นพี่พี่ต้องคิดถึงภาพของการจะต้องขายสู่สู่สากลด้วย
ใช่ครับ
สถานการณ์การตีความมันอาจจะไม่ได้แบบว่าเป็นไทยเลยไทยจ๋าเลยขนาดนั้น
อ๋อแต่เวลาผมทำหนังผมไม่ได้คิดว่าแบบว่าเอ๊ะเราเผื่อเพื่อต่างประเทศดีกว่าเราก็ทำหนังไทยนี่แหละแต่เวลาเวลาถ้ามัน ถ้ามันโดนมันจะเดินทางของมันเอง
อ่
อ๋อ
เวลาเราอย่างเราทำพี่มากตอนนั้นเราไทยมากๆเลย
า
อืม
แต่มันก็เดินทางของมัน
มันเองอ่ะ
เราก็แค่ทำหนังของเราได้แหละ
แต่ตอนนี้คิดภาพเรื่องนี้ว่าอาจจะตีความใหม่เหมือนพี่มากไปเลยหรือเปล่า
อืม ยาก เดินมาเออใช่
มัน
เออ
คนคนจะคิดว่าตีความใหม่ไม่แต่มันไม่ได้แปลว่าต้องตลกเพี้ยนอย่างนั้นครับมันยังเป็น horror อยู่แต่ว่าจะเป็นยังไงรับรองว่าล้ำครับเดี๋ยวเดี๋ยวลุ้นกันดีกว่า
เออ อ่าค่ะ เออ อื มโอเค
ก็เดี๋ยวแก๊งแก๊งนั้นยังมาไหมคะ
เต๋อเผือกชิ้นเอ เดี๋ยวเผือกฟรอยอะไร
ถ้ามาถ้าแก๊งนั้นมาก็
ไม่มีนะครับไม่มีไม่มี
ใช่ใช่กันมา
น่าจะเป็น
น่าจะงงเรื่อง
comedy
comedy
งงจักรวาลไปหน่อย
ที่
แต่
เออ
เออ
ที่แน่ๆคุณยาย fierce แน่นอน
คุณยายคุณยาย fierce
คุณยาย fierce
เบียด
ค่ะ
yes
เนี่ย
คุณยาย fierce she serve
เออ เอาซีเซอร์เออ
เออ เอาเมื่อไหร่นะครับพี่
จะจะเริ่มจะเริ่มกัน
ถ่ายทำยังไงเมื่อไหร่
ถ่ายทำกันอะไรยังไงเมื่อไหร่ครับพี่โต้
จริงๆกำลังจะใกล้เตรียมงานแล้วครับ
อ่
อ่า
ก็ต้นปีก็ถ่ายทำแล้ว
า
โนงั้นแสดงได้ดูปีหน้า
อืม
ใช่ใช่ใช่
แน่นอน
แน่นอน
ครับผม
ฝากด้วยนะค
อ่ะโอเคขอบคุ
โอเค
ะ
ณค่ะ
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ฝากด้วยนะคะ
ค่ะ ดาวิอยู่
อ่ะ insert ถ่ายภาพพี่นุ่ง
เสิร์ชถ่ายภาพไป
พี่โต้งกับน้องใหม่มีน้องใหม่
ครับ
ถูก
อืม ดึงออก